สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับโอ้โหบอกได้เลยว่าแปลงนี้อยู่ใกล้กรุงเทพมากครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับมีประสบการณ์ทั้งในเรื่องของการปรับสภาพดินแล้วก็การฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับเดี๋ยวมาทักทายกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมณัชนนท์ช่างแป๊ะ อยู่ที่หนองจอกนะครับ คูซ้าย
อือ
ครับผม
ชื่อเล่น
แบงค์ครับ
น้องแบงค์อ้าวน้องแบงค์แปลงนาข้าวของน้องแบงค์กี่ไร่ครับ
หกสิบแปด ครับ
หกสิบแปดไร่ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ครับผม หอมปทุมครับ
ข้าวพันธุ์หอมปทุม
ครับผม
ตอนนี้ก็เริ่มก้มรวงแล้วเนาะ
ครับ
ตอนเริ่มต้นทราบมาว่าเอาบราวน์มาใช้
ใช่ครับ
นะครับหกสิบกว่าไร่นี้ใช้บราวน์ไปกี่ขวด
แปด ครับ
แปดขวด
ครับผม
อ่านะครับหลังจากที่ใช้บราวน์ไปนะครับมีสภาพการเปลี่ยนแปลงในแปลงนาอะไรยังไงบ้าง
ก็สนิมน้ำไม่มี
อืม
ดินดำดีครับ
อืมอันนี้สิ่งหนึ่งที่ได้แล้วข้าวโตดีไหม
ประมาณ ครับผม ก็พุ่งดีเหมือนกันครับ
อืม
ระดับหนึ่งเลยแหละ
อืมเออก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแต่วัชพืชก็อาจจะไม่ได้ลดลงไปมากเท่าไหร่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอาจารย์ดูแล้วเมื่อกี้พูดคุยกันเนี่ยอ่าไถตื้นไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ไถด้วยครับ ตี ตีอย่างเดียว
ตีหน้าอย่างเดียว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวรอบหน้าไม่เป็นไรเอาเอาลึกๆหน่อยเนาะเอาให้มันแตะสักสิบห้าเซนแล้วกัน
ครับ ครับ
อ่าไม่เป็นไรแต่รอบนี้ก็เอาโฟทีมาฉีดด้วยเนาะ
ฉีดเหมือนกันครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
สาม ครับ
สามครั้ง
ครับผม
ความพึงพอใจของเม็ดข้าวตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับ เม็ดเต็ม เม็ดเต็มครับ เต็มเมล็ด เนื้อเต็ม
อืม
ครับผม
อืม
เนื้อเต็มเมล็ด
อันนี้ก็คือเราทำนามากี่ปีแล้วเนี่ย
เข้าปีที่สามแล้ว
ปีที่สามอ่ะก็มีประสบการณ์ระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
สังเกตได้ว่าการฉีดพ่นโฟทีเม็ดเม็ดเต็มเหรอ
เม็ดเต็ม เนื้อเต็มครับ น้ำหนัก น้ำหนักดีครับ มันรวงมัน มันโง้งเลยแหละ
อืม
ครับดีเลยแหละครับ
ครับ โอเคอ่ะงั้นถามนิดนึงต้นทุนนะครับเคยเคยใช้ปุ๋ยประมาณกี่กระสอบเนี่ยหกสิบกว่าไร่เนี่ย
ครับ ประมาณ หกสิบ ลูก ถึง หกสิบสี่ ลูก
อืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วรอบนี้ใช้ไปเท่าไหร่
ห้าสิบ ครับ
ห้าสิบ
ครับ
ก็แสดงว่าลดปุ๋ยไปสิบกว่าลูก
ครับ
ต้นทุนลดลง
ครับ
อ่าแล้วเคมีอะไรเราได้ใช้เยอะไหมเคมีภัณฑ์ต่างๆอือฮึ
ไม่เยอะครับ เชื้อราลด ลดเชื้อรา
อ่าแล้วก็ยา
ลดแมลงบาง บางส่วน
อ๋อ
ครับผม
ก็คือแสดงว่าก็ลดต้นทุนไประดับหนึ่งแหละ
ใช่ครับ
อ่านะครับความพึงพอใจก็ได้เนาะฉีดพ่นแล้วเม็ดตอนนี้ใบเขียวมากครับท่านผู้ชมแล้วก็เม็ดกำลังง้วงสวยเลยครับมีน้ำหนักแน่นอนอย่างที่น้องเขาบอกนะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ครับ ใช้ครับ
ใช้ต่อไปเนาะ
ครับ
นะครับในมุมมองของน้องแบงค์คิดว่า โฟร์ทรี หรืออะมิโนวาวของเราเนี่ยอ่ามันแพงไหมสำหรับเกษตรกรถ้าจะซื้อมาเสริมซื้อมาใช้เนี่ย
ถ้ามันคิดดูจากปริมาณมันก็แพงครับ แต่ถ้าเกิดใช้จริงๆก็ไม่แพง
อืม
ก็มันก็ลดอย่างอื่นได้เยอะเลยครับ
อืม
ก็ไม่แพง
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของน้องแบงค์
สำหรับ ครับ ครับผม
อ้าวขอบคุณน้องแบงค์มากเดี๋ยวเอาใจช่วยครับว่าหกสิบกว่าไร่จะได้ข้าวสักกี่เกวียนรอบที่แล้วได้กี่เกวียนครับ
ครับ ได้เท่าไร ห้า ห้าสิบ
ห้าสิบอ่า
ห้าสิบ
รอบนี้ถ้าได้มากกว่าเดิมดีไหม
ดีครับ
โอเคเอาใจช่วยครับขอให้น้องแบงค์ได้ผลผลิตที่ดีวันนี้ผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ